بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ต้องชุกรต่อแล้วนะครับที่ให้พวกเรานั้นมีสุขภาพ แข็งแรงแล้วก็มาร่วมกันละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเดือนซุลกอดะห์นะครับในโค้งสุดท้ายของเดือนซุลกอดะห์ เราก็เฝ้าระวังในเรื่องการดูเดือนนะครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญในเรื่องของสิบวัน แรกของเดือนซุลฮิจญะห์อัลเลาะห์ให้ผลบุญนั้นมากมาย และก็การทำอิบาดะห์ที่หลากหลายด้วย ในสิบวันของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย มันมีประเภทของการทำอิบาดะห์นั้นอยู่หลายๆอย่างด้วยกันนะครับ แม้แต่ถ้าเราจะถือศีลอด ก็อนุญาตให้ถือศีลอดได้แล้วก็ได้ผลบุญนะครับเก้าวันหนึ่งถึงเก้าส่วนวันที่สิบนั้นวันอีดก็ถือศีลอดไม่ได้ ก็เป็นวันอีดของเราเจิดกุรบาน นะครับ ในสิบวันนี้นะครับเราจะอ่านกุรอานนะครับอ่านให้มากๆเราก็ต้องเน้นตัวของเราเองนะครับทำอิบาดะห์ที่มากกว่าเดิม แม้แต่เรื่องของกยามุลเลนนะครับละหมาดตะฮัจญุดก็ให้ความสำคัญก็ไม่น้อยหน้าอิบาดะห์อื่น การอ่านอัลกุรอานให้มากๆแล้วก็การมาประจำการที่ละหมาดมัสยิดนะครับเพียรพยายามทุกเวลานะครับ อัลเลาะห์ก็ให้ภาคผลบุญมากขึ้นไปอีก แล้วก็เฝ้าระวังนะครับวันอาราฟะห์ว่าซาอุดีเขาจะประกาศวันอาราฟะห์วันไหน นะครับวันอาราฟะห์นี่ก็เป็นวันสำคัญที่เราไม่ควรละเลยในเรื่องการถือศีลอด เพราะว่า ท่านรอซูล บอกว่าจะลบล้าง ความผิดของเราในปีที่ผ่านมาแล้วก็ อีกปีที่มันยังไม่มาถึงนะปีข้างหน้าก็เท่ากับลบล้างความผิดให้เราถึงสองปีบาปเล็กๆน้อยๆที่เรา ก็ทำเอาไว้พูดจานินทาคนอื่นนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นบาปเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้อง ได้รับการซักฟอกก็นี่แหละครับเอา วันอาราฟะห์เนี่ยแหละครับไปถือศีลอดแทนซะนะครับ ดังนั้นก็ขอย้ำพี่น้องว่านะครับว่า สิบ วัน ของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยเป็นวันแห่งความประเสริฐเพราะในอัลกุรอานนะครับได้บอกในซูเราะห์อัลฟัจรว่า วัลฟัจร วะลยาลินอัชนะครับขอสาบานด้วยเวลายาม รุ่งอรุณ วะลยาลินอัชแล้วก็ ค่ำคืน ทั้งสิบวันนะครับของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ดังนั้นนะครับเดือนซุลฮิจญะห์นะครับมีความประเสริฐ ในสิบวันแรก ใน เรากลับไปดูถ้าเรากลับไปดูในช่วงของรอมฎอนนะครับ ก็มีความประเสริฐไม่แพ้กันนะครับในช่วงรอมฎอนเนี่ย อัลลอฮ์ให้ความประเสริฐในรอมฎอนอัลลอฮ์ให้กิยามุลเลนละหมาดตะเราะเวห์ เป็นจุดสำคัญแล้วก็มันมี ไลลาตุลกอดร์นะครับที่อัลลอฮ์ให้ภาคผลผลบุญมหาศาลในคืนไลลาตุลกอดร์ที่พวกเรานั้นแสวงหากันนะครับ ส่วน ในในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ก็มีความประเสริฐไม่แพ้กันเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นขอฝากพี่น้องทุกท่านว่า อย่าละเลย ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ โดยเฉพาะในเรื่องของ การทำบริจาคซอดาเกาะห์นะครับ บริจาคทานนะครับ ก็ทำให้มากๆในเดือนนี้แหละ และที่สำคัญซะกาต ใครมีซะกาตการค้าเนี่ย ก็มาออกตอนตอนนี้แหละครับรอมฎอนแม้เราจะออกไปแล้วบ้างหรือยังไม่ได้ออกโดย ติดขัดเลยก็เทออกสิบวันแรกนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับเทออกมาช่วงนี้แหละจะได้ผลบุญมากกว่าเดือนอื่นๆอีกขอฝากพี่น้องนะครับอักูลิกอลิฮาดาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม